ต้อง
<laughs>
ดึงลงไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เจ้าหาหยังอีหล่านะฮะ
ข่าวดีกับมาเนาะ
อืม
หายังบัดนี้ดีคมเฮ็ดช่องจุกบ่
เอ อ เอาวีบีบีเบิ่งมันสิงามส่ำใด กับบีหรือบ่บีเอ้าลองเบิ่งเลี้ยงก้อยดูดีขึ้น
คนมัดเป็นอยู่ได้นี่
เออ มัดเป็นแล้วอะเนาะ9 ปีเอ้ย11 ปีแล้วเนาะอีหล่าเนาะ เออจน 11 ปีแล้ว
อืมจุกเบิดให้ <laughs> อยากจุกเบิด
เอาจุกเบิดจังเย็นสบาย
อืม
เย็นสบายชาวนา เอออา
รอบแรงเจ้าก็นึ่งข้าวบ่ ฮะกินข้าวเย็นบ่
โดย
เออ
ทางน้องก็สามารถอยู่คนเดียวแล้วก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เองได้เนาะ
อืม
ถึงแม้เอื้อยบ่อยู่ก็เฮ็ดกินเองเป็นโอ้สุดยอดเอาอีหล่ะฮ้องให้ฟังได้แม่เพลงน่ะนั่งฟังอยู่นี่ยืนฟังอยู่นี่
หลายแสนอยู่เด้
เอาฮ้องฮ้องฮ้อง อ่ะหนึ่งสองสามหลับตาเด้อสาวบัว
เออหลับแต่เด้
หลับตาเด้อ
เกินเกินเกิน
เอาฮ้องมึงดูหาเสียงดีเด้อเจ้าน่ะ เสียงดีพอใช้ได้ได้เสียงมีดอกอ้อได้เสียงใหญ่
เออ
เสียงกว้าง
ม่วนอยู่เด้เนาะ
เอาละแม่ เอาละแม่
<laughs>
ตั๋วแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบ่คงทางบ้านจั่งใด
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมานี้ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทาง น้องน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เข้าไปหาเพิ่นครั้งหนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ทางน้องเพิ่นก็บ่อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิเข้าไปหาเพิ่นครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสาวนวลก็อยู่พี่ละเนาะ โนนต้นกระทันพ่อพี่น้องเอ้ย หาจังใดก็ไปเริ่มไปชมทางน้องเพิ่นเลยเนาะว่าทาง ทีมงานสายบุญเพิ่น ได้เฮ็ดได้สร้าง หรือว่าตูบน้อย หรือว่าบ่อนอยู่อาศัยเพิ่นเสร็จสมบูรณ์งามส่ำใดเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ก็ต้องไปลุ้นไปชมกันเนาะโดยจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยหาจังใดก็ไปหาไปชมพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องน้อยอยู่เพื่อนบ่นี่ล่ะ อืม โอ้ยเย็นมีแห้งเด้ ไปใส่น้อ เอ้าอีหละอยู่ทางไหนอะน่ะ ส่องๆมันก่อนนะ
สบายดี
สบายดี โอ้คือมางามแท้นี่ สะอาดหูสะอาดตานี่ไผมาเฮ็ดให้อีหล่านี่ ฮะ
บ่าวพามี
บ่าวพามี
โดย
เออ งามอดีคักกว่าเก่าเนาะ คือว่าชุมเจ้าย้อนไปนอนข้างนั้นบ่อีหล่ะ
โดย
ดีๆเฮ็ดแบบนั้นแหละปิดจะดี ปิดทางนั้นนอนแล้วก็มานอนนี่ พี่ผนังนอกผีล่ะมันจะมาฮ้อน เจ้าอย่าเปิดพัดลมใส่หลายเด้อเป็นไข้เด้ออยู่ข้างในเด้อ ลมเย็นแท้พี่น้องเอ้ย โอ้นั่งนี่ได้ล่ะ เจ้ามาแต่ไสไสล่ะ
มาแต่เทิง
มาแต่เทิง
โดย
เอ้าเอื้อยเจ้าไปไส
ไปกับเอื้อยมวย
โอ้ไปกับเอื้อยมวย
โดย
ยังบ่มา
โดย
เพิ่นไปจักโมงได้ล่ะเหิงแน่
โดย
จะอยู่เรือนผู้เดียวบ่
โอ้มา
โดย
ทางน้องเพิ่น มาฮอด สบายดีน้องละ
สบายดี
กินข้าวแล้วบ่
แอมทางนี้บ่บัดนี้
เยี่ยมทางล่าง ปิดสนิทบาด
ปิดทางนี้บัดนี้ ยังเฮ็ดแบบอันนั้นเลยบ่นี่
แม่นโล่งเลย
เฮ็ดโล่งเลยบัดนี้ตะกี้กั้นห้องเดียว
อ้าวคือหาวอดบอดแท้นี่ฮะ เบิ่งโทรศัพท์เด้อบ่จักอันนี้บ่ ฮะ
น้องเพิ่น
จะบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เด้อบ่
ไปทางพุ่นบัดนี้เนาะ
อืม
ให้เอื้อยเจ้าได้ซะ ฮะ
ไปกับเอื้อยมวย
เอื้อยเด้ ฮะ
ไปกับเอื้อยมวย
เออเอื้อยเจ้าบ่ได้กลับเมือพุ่นเลยบ่
บ่ได้กลับ
เออ อยู่เป็นหมู่เจ้า
กับเอื้อยหมวย
โดย
เพิ่นไปดินใช่น่ะ
จัก
ไปแต่เหิงได้ล่ะ
แต่เช้าพู้นบ่
โดย
ฮะ
เจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วเอื้อยไปปะน่ะ
กินแหละ
กินมันยังบ่นี่
ฮะ
กับหมี่
อ้าวกับหมี่อ้าวคือหาวเรื่อยแท้เนาะบาดนี้เนาะ
<laughs>
<laughs> หาวอดวอดเดี๋ยวนี้ โอ้เพิ่นฮอดได้ฮอดผู้ไม่แขนเสือแขนแพได้สาวบวย
อืม มันยังบัดนี้
พอกินข้าวไปหาแนวกินมาสู่จักดอกอันนี้
เออตุกน้ำเจ้าก็ตั้งไว้พี่เลยบ่น่ะ
ให้เด้บาด
บ่ฮ้อนบ่
ก็เลยเฮาส่งเตียงนั่งเนาะ
แม่น
สำบายบาดนี้
ถ้าได้อีกเตียงหนึ่งคือสิสบาย กว่านี้สาวนวลเอ้ย
เอามาเฮ็ดหยังอะนะ
เอาออกมาแบบอัน
เหยียบเลยบ่
แม่นเอาเฮ็ดแบบยาวมาทางนี้บัดนี้
เหยียบดวงเลย
แม่นขึ้นไปทางเทิงเฮือนเลย รอบแลงกินข้าวกับหยังนี่เหรอ บ่ มีบ่แนวกินน่ะ บ่มีบ่ ฮะ บ่มี เบิดได้สาไข่ มาม่าปลากระป๋องเบิดแล้ว
หมดแล้วหมี่
ยังเหลือหยังแหน่ ฮะ
เหลือปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
อืมเดี๋ยวปลากระป๋อง
เจ้าเฮ็ดอีได้กินปลากระป๋อง คั่วบ่หรือว่าแบบกินแกะมาแล้วกินโลดบ่
โดย
เออ มีไผแหน่มาหาเจ้ามื้อนี้ ฮะ คือหน้าโศกเศร้าแท้นี่
หือเช้าคิดฮอดเอื้อยบ่ คิดฮอดก็โทรหา
<laughs>
โทรดู
นอน
จะโทรดู
พ่อโทรมาอยู่บ่
โทร
จะโทรหาเอื้อยเจ้าหั้นนี่ล่ะ
ป๊ามีแต่หาวอันนี้
เนาะ บ่แม่นเบิ่งโทรศัพท์ดึกเด้นี่
ลิ้น
โทรดูโทรหาเอื้อยดูว่าเอื้อยมาฮอดไสแล้ว
เอื้อยปิดเครื่อง
ปิดเครื่อง
เออ
อ้าว
เอื้อยเจ้าก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งบ่ พ่อโทรมาอยู่บ่ซะ ฮะ
โทร
เพิ่นถามหยังแหน่แบบเพิ่นโทรมา
เพิ่นเว้าว่า สิมามื้ออื่น
สิมามื้ออื่น
อ้าวสิมามื้ออื่นตลอดสาวบัวเอ้ย
โดย
<laughs> แล้วเพิ่นมาอยู่บ่แต่เก่า
ฮะแม่นบ่กินนี่ล่ะแวบๆกินนี่แม่นบ่
ฮะ
ไผแวบๆกินนี่
พ่อเจ้าบ่
โอ้ยบาดนี้
แม่นบ่ คือสิลืม
ฮ้องเพลงให้ฟังหน่อยกว่าคือเห็นฮ้องเพลงให้น้องรัตเอื้อยราตรีฟังอยู่
ลองเบิ่งดู
ฮะ
ฮะ
ฮ้องดูล่ะจักตอนไว้ เอ้ยเสียงดีๆได้ฮะเข้าไปเบิ่งได้สาวบัว
อืม
ตัวเพนว่าจั่งใด วะ เอ้าฮ้องให้ฟังมึงดูจักท่อนนะ
<laughs>
<laughs> ไว้
ได้อยู่บ่
สิเอาเมื่อฟังนี่
ให้ FC เพิ่นฟังหน่อยเนาะ
แม่นไอ้ล่ะฮ้องมึงดู เสียงเจ้าดีได้บางทีอาจสิได้เป็นห้องนักฮ้องพู้นแหล้ว
ไผ
ฮั่นไผโทรมาอีล่ะ ไปไว้รับเช้ารับมานี่
ไผเด้
เอื้อยเจ้าบ่บาดนี่ โอ้พอแล้ว
นอน สิเฮ็ดหยัง ยังสัมภาษณ์อยู่
อ้าวพ่อก็เว้าสองสามคำไปเลย <laughs> เออ มีเพิ่นมาหาว่าซั่นแหล้วบ่ กำลังเข้าเวียกเข้าการเนาะอีล่ะ
โดย
กวนก่อนล่ะ <laughs> นี่แหละนางเอกกับพระเอกสิเจอกัน นี่คือกันนะเอ้าแอคชั่นฮ้องว่ะทางนั้นตะเรงตะเรงตะเรงมาเลย
<laughs>
ลัดก่อนน่ะเนาะ <laughs> เออ
อื ม
ไปมาหาเจ้าน่ะ
อืมถูกบ่ ไผน่ะ
บ่ดี
บ่าวดี
เออ
อืม แม่นบ่ หือ โอ้ แม่นอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยห่านหาวอีกแล
เจอรถหาวอีก้แล้ว 10เทื่อแล้วมานี่
ว <laughs>
<laughs>
เอ้ยมาอัน ตอนหนึ่งคือว่าอัดประตูบ่เจ้าไปดิ้นไสน่ะหึ
ขึ้นเทิง
ขึ้นเทิงไปดิ้นนำหมู่บ่
ไปสากแบตบัดนี้เห็นอันน้องอันนั้นเว้าแม่นบ่อีหล่ะ
เออ อ้าว
สากแบตนำเพิ่น
บ่ได้ฉากอยู่นี่บ่ซะ
บ่มีไฟบ่
ไฟมันบ่แรง
โอ
ไฟบ่แรง
้ บ่แรงมีแสงโซลาร์เซลล์แต่ว่าบ่แรงแม่น
คืออากาศร้อนอยู่เนาะ แต่อั่น สากแวดน่ะ บ่ค่อยเต็มแหน่ไฟบ่แรง
<laughs>
คือว่าได้เนาะแผ่นน้อยได้สำนวนน่ะ
แม่นแม่น
แผ่นน้อย
มันก็เก็บบ่ได้หลายเนาะ
อืม
จักราคาเท่าใดเนาะสาวบัวส่ำนี้
เออแต่แผ่นเพิ่นนี่น้อยน้อยเนาะ
บ่เกิน 2-3 พัน 2-3,000 บาทดอกเนาะเจ้าว่าบ่
จักแหล้วบ่เคยซื้อ
สิประมาณนั้นข้อยว่า
อืม
เอาอีหล่ะฮ้องให้ฟังหน่อยแหมเพลงน่ะนั่งฟังอยู่นี่ยืนฟังอยู่นี่
หลายแสนอยู่เดะ อืม
เอาฮ้องฮ้องฮ้อง เอาหนึ่งสองสามหลับตาเด้อสาวบัว
เออหลับแต่เด้
หลับตาเด้อ
เกินเกินเกิน
เอาฮ้องมึงดูหาเสียงดีเด้อเจ้าน่ะ เสียงดีพอใช้ได้เด้เสียงมีดอกอ้อได้เสียงใหญ่
เออ
เสียงกว้าง
ม่วนอยู่เดะเนาะ
เอาละแม่ เอาละแม่
<laughs>
<laughs>
ตั๋วแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบ่คงทางบ้านจั่งใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ หากบ่รู้ตนแฟนอ้าย
เอ
ม่วนม่วนม่วน
อเก่งเก่งเก่งเป็นจั่งใดสาวบัว
ม่วนเสียงน้องก็
ม่วนเออเสียงมีดอกอ้ออันนี้ผมขึ้นแน่อีหล่ะมันปกหน้าหั่นเออ
ถือว่า แม่น เพิ่นบ่อัน
บ่ต้องอายมีความสามารถแสดงเลยเด้ออีหล่าเด้อ เอ
<laughs>
อ
ถือว่าเสียง
นี่ล่ะอนาคตก้าวหน้า
ใช้ได้อยู่
แม่นบ่ต้องอาย
เสียงน้องเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอั่นสั่นเนาะ
เราต้องโชว์ความสามารถ
ถือว่าโอเคอยู่
ไปเรียนมาที่ไสอีหล่ะร้องเพลงนี่ฮะ เรียนนำโทรศัพท์บ่ เออ
เจ้าบ่ร้อนบ่เจ้าละผมแบบนี้ฮะ บ่ร้อนบ่
มัดช่องจุกเด้อ
อืม
คือแม่นวลบอกมัดช่องจุกช่องเขาเด้อ
เพิ่นอั่น มักละเด้อนี่มีเห่าอยู่บ่นี่
ผมอัน
ฮะ มีเห่าอยู่บ่นี่คันอยู่บ่ บ่มีดอกเนาะเพิ่นบ่ได้ไปอั่นเรียนเนาะ มีบ่ ฮะ
ไปเอาหยังอีหล่ะ
อืม
ไปเอาหยังเด้บาด เพิ่นก็หลายผู้หลายคนถือว่าผู้ใหญ่ใจดีช่วยมาพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นถือว่า
ถ้าบ่นั้นก็
แอ้มแอ้มหมดเนาะ
แม่น
เป็นสองห้องเลยบัดนี้
ก็บ่ได้ดีแล้วก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาขนาดนี้เนาะ
แม่น
แผ่นผ้าก็ยังใหม่เบิดพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมก็ถือว่า
ไปเอาหยังอีหล่ะมาให้อะนะ
ทางนั้นก็ยังอั่น บ่ได้ปิด
เอาหยังเด้มาให้โอ้สิเอาพัดลมมาเปิดให้บาดนี้สะบัวมันได้อยู่บ่อีหล่ะคือเข่งแท้อะนะ
จักเนาะ ถึงอยู่บ่สาย ตกเด้อ ตกตึมได้เนาะ
แม่น
หาหยังบัดนี้
โอ้แม่ค้าชาวขายบ่ผู้เพิ่นมาแต่เลาะซะเด้พู้รถทางบ่าวดีเพิ่นบ่นี่เนาะ
หลายผู้หลายคนมาเนาะ
เพิ่นก็มาพ่อพี่น้องเอ้ยแม่น
มาหาทางน้องเพิ่นได้นี่
มาดินมาหัวหั้นแหล้ว
เอาเครื่องมาแจกบ่พู้นทางพู้น
<laughs>
ดุมลงไปพู้นขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เจ้าหาหยังอีหล่านะหึ
ข่าวดีก็มาเนาะ
อืม
หาหยังบัดนี้บีคม เฮ็ดช่องจุกบ่
เอ อ เอาบีบีบีเบิ่งมันสิงามส่ำใด กับบีหรือบ่บีเอ้าลองเบิ่ง
เฮ็ดเองเป็นบ่
เออลองจุกเบิ่งดูสองเขาค่ะเออ
อ๋อ
เด็กน้อยเฮานี่ต้องมัดผมจุกผมอีหล่าเอ้ยมันจึงรู้สึกแบบเบิ่งแล้วก็มันงามเกลี้ยงกล่อยดูดีขึ้น
พู้นมัดเป็นอยู่เดะนี่
เออ มัดเป็นแล้วอะเนาะ9 ปีเอ้ย11 ปีแล้วเนาะอีหล่าเนาะ เออเพิ่น 11 ปีแล้ว
อืม ถือว่าเก่งอยู่เดะนี่
อืม มื้อนั้นบอกเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นจุกให้
<laughs>
<laughs>
อ่า
จุกเองก็เป็นเออจั่งซั้นแหละอีหล่าเอ้ยมันจั่งสิเบิ่งงามแหน่
แม่น เก่งเดะ
เออหัด บีหัดจุกแบบใด
<laughs>
สิงามอิหยังเราก็เฮ็ดเอา
เกลี้ยงกอยเราน่ะมัดโลด
อืม
อากาศมันร้อนแน่ช่วงนี้ก็ ไผซื้อให้ยางรัดน่ะหึ
มีแสง
อืม มัด
พอโทรมาว่าสิเว้าหยังอีหล่ะ เราว่าสิถามหยังเจ้าน่ะ ฮะ เซาแล้วเราอะ
<laughs>
<laughs> เจ้าว่ามีคนมาหาเซาแล้วซะเราอะ
อืม
<laughs>
พู้นงามแล้วบัดนี้ เอ
เราก็เป็นห่วงลูกอยู่เราก็เนาะสาวบัว
อ มัดอีกบ่ทางหลังน่ะ ย่าเพิ่นน่ะปล่อยโลดทางหลัง
เราก็โทรมาถามมาหยัง อยากยุกเบิดให้
<laughs> อย่าจุกเบิด
เอาจุกเบิดจั่งเย็นสบาย
อืม
เย็นสบายชาวนา เอออา
รอบแลงเจ้าก็นึ่งข้าวบ่ ฮะกินข้าวเย็นบ่
เตอ
เออ
ทางน้องก็สามารถอยู่คนเดียวแล้วก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เองได้เนาะ
แม่น
ถึงแม้เอื้อยบ่อยู่ก็เฮ็ดกินเองเป็นโอ้สุดยอดสุดยอด
จะเอาหยังจุไผน่ะหึ
ทา
เอาบ่อันจะเอามียางบ่ มียางจุบ่ จะเอาหยังซะ
ทุ่งยาง
ถุงยาง
ปิ่นดังมาดูหาอีหล่ะ ปิ่นดังมาเบิ่งอยู่สามเขาเจ้าหะ
<laughs>
มันเสมอเดียวอยู่บ่ เอ้า
อาใช้ได้ได้หั้นก็งามแล้ว
บ่โซข้างดังบัดนี้ <laughs> เฮ้อ
เกลี้ยงแล้วเด้พู้น ป๊า
เออคักได้สะบัวเอ้ยคันบ่ได้เห็นก็ยังบีถึก
อืม
เออแบ่งผมเป็นอีกอันนี้ อ่าเออจั่งซั้นแหละ
<laughs>
โอ้ได้สุดงามอีก สุดกีฬาบ่นี่
ไผซื้อให้น่ะหึ
แม่บุญ
แม่บุญ
อืมพอดีกับเพิ่นเลยเนาะ
อืม
เพิ่นก็ตุปุ้ยเนาะซะบ่
แม่น
<laughs> เอ้อ ม่วนบ่อีหล่ะมาอยู่นี่
ม่วน
ม่วนมีหมู่หลายบ่
หือ
ฮะ บ่มีหมู่หลายก็ม่วน
<chuckles>
ม่วนคนเดียวนะ
อื
เอ้ยเนาะ
ม
<laughs> ม่วนคนเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย
ยิ้มแย้มแจ่มใส อืม
โอ้เวลาเจ้าไปเจ้าก็ล็อกประตูไว้ล่ะ
โดย
ไผบอกเจ้าว่าเวลาไปนี่ไปหั้นล็อกประตูเด้อ
หลา
โอ
เออกระแจเจ้าเบิ่งมันเหี่ยเด้อเวลาเจ้าล็อกเลย
้ แม่นสำคัญที่สุดก็คือไปนี่ไปหั้นเราต้องล็อกประตูไว้
ถือไป
เพิ่นเฮ็ดให้เราดีแล้วก็เราต้องรักษาความปลอดภัยตัวเองเด้อ
โดย
เครื่องของอุปกรณ์ต่างๆคือว่าน่ะไปนี่มาหั้น
เวลาเราบ่อยู่ ไคแน่เนาะเราล็อกไว้เดะ
แม่นแม่น
บ่มีไผเข้ามาในเรือนเราได้ ก็ถือว่า
เสื้อผ้าแพรเด้ไผซักให้ เอื้อยบ่
ซักเอง
ซักเอง
ซักเอง อื
<chuckles>
ม
ลงไปซักอยู่ไสน่ะอยู่หนองพู้นบ่
จังเด้เสียงสนั่นพรั่นพืชพ่อพี่น้องทางนั้นก็
ฮะ
ซักให้น้อง
อยู่หนอง
อื
อืม
ม
ซักมื้อต่อมื้อเลยบ่ ฮะ
บ่ว่าได้ทิ่มเสื้อ
จั่งนึ่งข้าว ตั้งไว้ใกล้
น้ำกินนี่คือไปซื้อเอาเองบ่อีล่ะ ฮะไผเอามาให้ซะ ไผเอามาให้เจ้า
เวลาตี
เวลาตีเวลาเบิดนี่โทรหาเพิ่นบ่
อืม
หรือว่าแนวใด เออเพิ่นมาให้เอง อื
<chuckles>
ม
พาเพิ่นไปซื้อ
เออ
เออ เพิ่น เพิ่นพาไปซื้อเว้าแล้วเนาะ อือๆมีตุกเดียวซ้ำบ่
ไปสิเบิดได้เด้ล่ะเอ้ยนะผู้ค้อนตี
เก็บไว้เด้อ
เด็กตัดไผเด้นะไว้ฮะ ฮะ
เก็บไว้
เราต้องไว้เป็นระเบียบเด้ออีหล่ะเด้อเก็บมาไว้
เก็บไว้ห้อยไว้
แม่นซ่อนๆไว้แน่เวลาจะย่างไปนี่ไปหันเตะเด้ฮะ
แม่นพุ่นจอกเจ้ากะตก
เป็นของเล็กซ้ำฮะ
ตกพื้น
เตะฮะโอ้ย
เจ็บปวดญ้อนเนาะ
อืม ระมัดระวังเก็บเครื่องเก็บของไว้หรือว่าของเจ้าบ่
ฮะ
ของไผล่ะ
คงแม่นหลา
โอ้ของแม่ล่ะยังบ่แล้วบ่เฮือนเจ้านี่
แล้ว
แล้วแล้ว
อืมหากะเฮ็ดแล้ววานนี่บ่อันนี้แอ้มผานี่
อืม
ฮะ
เรากำลังเฮ็ดมื้อนี้
อ
หากำลังเฮ็ดมื้อืนี้
ม
โดย
อืม
ถือว่าแล้วเมื่อกี้นี้นี่เนาะ บาง11 12โมงนี่บ่ล่ะ
โดย
อื
อืม
ม
คักแล้วจ้ะ
เพิ่นก็ยังบ่ได้เก็บมือ
เลยปะไว้นี่ก่อนเพิ่นก็ยังสิมาอีกอยู่เว้าแล้วก็เนาะ แม่นบ่น้องละหึ โอ
ชึงแท้เด้
ซึง้แท้นี่
คือเหงาคือสินอนแท้นี่ฮะ บ่
<laughs>
เด้อสิบอกเด้อโทรศัพท์น่ะเจ้าอย่าไปลิ้นดึกดื่นเวลา อยู่นอนประมาณ8โมง9โมงก็นอนพักผ่อนเด้อ สิหาวอีกเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs> อืม
เหงานอนเด้ เว้าไปนำก็สิหลับตึง
<laughs>
จุ่มลงน้ำก็ตายแล้วเนาะ
เอื้อยเว้าหยอกเจ้าเด้
เอ อ
<chuckles>
จักอยู่เนาะละสละอยู่เนาะ
อื
ตัวใดมันสิรักษาเราได้เราก็เฮ็ดดีๆคือว่าแหละ
ม ไผอันสมัครอันไล สมัครเน็ตให้เจ้าน่ะ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองอืม
โอ้เจ้าเฮ็ดเองเป็น
จักมื้อหะ
โดย
โอ้
จักมื้อหะ
3 มื้อ
เก่งแท
สามมื้อ้ไผบอกเจ้าน่ะ
บ่มีไผบอก เฮ็ดเอง
อืมแรกๆเด้ซะ
แรกแรกก็
มีอยู่บ่คนบอก เพิ่นบอกแล้วเราจื่อ
มี
อื
อืม
ม
ไผดอกจื่อบ่ได้อันเติมเป็นรายเดือนบ่ อืม
มีแต่ขูดบัตรเอาไว้ล่ะ
โดย
อืม
เคยเฮ็ดอะเนาะเคยเฮ็ดแล้วเราก็ต้องจัก
แม่น
<chuckles> ไผดอกเพิ่นจัก
เจ้าก็มีเงินติดธงอยู่บ่อีหล่ะ
มี
มีเอาไว้ดีๆเด้อ
อืม
โดย
เอาไว้ไสเด้
มีอยู่บ่ถุงน้อยถุงหยังน่ะ
ซ่อนไว้อันหัวหมอนบ่
โดย
ฮู้เราสองคนเด้อ
<laughs> มีถุงน้อยเด้อพายใส่คอแล้วก็เอาลงมา
<laughs> หัว แม่นต้องมีถุงเด้อีหล่ะ
พายเอา
จะไปนี่มาหั้นเจ้าต้องมีถุงพายเอาเงินใส่หั้นไว้เด้อ
เวลาเจ้าออกข้างนอกก็แบบ
โดย
อืม
เงิน อยู่นำเราเดะ ถ้ามีคนเข้ามาก็ เขาเจ้าเข้ามาก็ชอกก็บ่ได้หยัง
คนออกคนเข้าเนาะ
แม่น
ก็บ่รู้ได้อีหล่ะเอ้ยมีคนดีแต่ก็มีคนบ่ดีเด้อ
โดย
จิตใจมันแตกต่างกัน
เราต้องใส่ ถุงทางน้องเพิ่นน่าจะมีแบบถุงน้อยๆเนาะแบบพายเอา
อืม แม่นมันก็มี
ใส่โทรศัพท์แหน่เวลาเจ้าออกไปแบบนี้ก็ใส่อันเจ้าล็อกไว้ก็ ใส่กุญแจแหน่เนาะสาวนวลเนาะ แล้วก็ใส่โทรศัพท์แหน่ใส่เงินไว้แหน่ย้านเหี่ยเดะปะแบบนี้เราก็
แม่นแม่น
ย้านคนเข้ามาเว้าบ่ได้เดะสามี
เก็บไว้ดีๆอีหล่ะเอ้ยเพิ่นให้ก็เก็บไว้
เขาเจ้าเข้ามาได้เดะนี่
หลายแสนอยู่ติเพิ่นเอาให้อีหล่ะ บ่ จักแสน
500,000
อื
อืม
มมีเงิน500,000
เก็บไว้ดีๆเด้อ
พ่อมาได้สิให้พ่อบ่คือว่าเจ้าสิเอาไว้เอง
ไปเอง
โอ
ไว้เองต้องซื้อ้ถุงน้อยเอา
ไว้เองเป็นหยังคือว่าอยากเก็บไว้เองอีหล่ะ ฮะ
เพราะว่าพ่อบ่ได้อยู่นำบ่
โดย
อืมสมมุติว่าให้พ่อแล้วว่าเราอยากกินนี่กินหั้นแล้วก็ซื้อยากบ่
อืม
โดย
โอ
อืม้
อ้อๆอะคือความคิดทางที่ดีคะแนนเก็บรักษาไว้ดีๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ย้านมันเหี่ยเนาะ
ถ้ามันหลายก็พอนั่นก็พ่อเอ้ยเก็บไว้ให้เราเด้อ สมมุติล้านหนึ่งเนาะสาวบัว
อืม
หรือว่าล้านเอ็ดล้านสองเจ้าก็เก็บไว้200,000ล้านหนึ่งก็ให้พ่อจั่งซี้ เอ้าง่วงนอนอีกแล้วบัดนี้เอ้า
ไปซะปล่อยให้ทางน้องเพิ่น
จั่งใดก็ทาง
นอนพักผ่อน
นนท์ก็กลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
เออเบิ่งมีเงินน้อยบ่นะโฮมไว้เด้อไว้ซื้อขนมเด้อ
โดย
มีอยู่บ่เขามาขายอีหล่ะ หึ
มีอยู่
อืมรถตลาดบ่
โดย
อืมเอานับเบิ่งกว่าซะบัวข้อยบ่มีมือเด้อข้อยเบื้องหนึ่งก็จับกล้อง
สี่
เอาเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ ให้ทางน้องเพิ่นซื้อกิน อ่ะ เท่าไหร่ก็เอา นับเบิ่งดูอีหล่ะ อ่ะ เท่าไหร่ก็เอาไว้ซื้อกินเด้อ ไปซื้อขนมข้าวต้ม
โดย
เจ้าก็เก็บเงินส่วนนั้นก็ไว้เป็นหนี้เป็นหั้น หรือว่าเจ็บไข้ไออุ่น เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นเด้อ
โดย
อย่าไปใช้ฟุ่มเฟือยได้ เพิ่นให้แล้วต้องเก็บรักษา
ห้า หก
จักหมื่นนะ
เจ็ด
ฮอดบ่หมื่นกีบ
แปด 10
โอ้ พอดีเลยสาวบัวเอ้ย 10,000 กีบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้พ่อน้องเพิ่นได้ซื้อข้าวต้มขนมเนาะ ทางเฮาก็มาผ่านๆ มันก็หลายบ่อนหลายที่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มันก็บ่ทั่วบ่ถึงคือว่าแหละ ของต้อนของฝากแหละเนาะสาวบัว
แม่น
ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำลงแลงแล้ว อ้าว จั่งใดก็สิกลับปะเด้ออีหล่าเด้อ มื้อนี้เด้อ
โดย
อ่ะ สบายด
สบายดีน้องละ
ี
โดย โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจาก หรือว่าทุกๆคนไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC แล้วก็ที่เคารพและก็ฮักแพงนับถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจ และก็อย่าข้ามโฆษณาของสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็ดีมกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี